สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็จะมีเรื่องมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะ เรื่องความฝันของเจ้าเจ้าของแล้วก็เลขลับวงในสายแรกมาแล้วเนาะค่ะ สายสองกะ อ่าตังงิดตังงิดมากเลยค่ะ โทรมาเมื่อเช้านี้เดี๋ยวเอาเป็น ให้แน่ใจก็เนาะค่ะ เดี๋ยวให้แม่โทรมาอีกมื้อแลงก่อนว่า ได้หรือบ่ได้เนาะค่ะ ว่าได้ได้ จังใด จังใดหนูจะว่างได้ล่ะ ถ้าได้แล้วก็จะฟ้าวเอามาบอกสู่ฟังเนาะค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกก็ขอบอกเรื่องตะกรุดก่อนเนาะค่ะ อันที่แม่แม่ เอฟ ซี เราบูชาตะกรุดของอาจารย์วัดป่าไปไหมคะมื้อนั้นเพิ่นได้รับวันศุกร์เนาะค่ะเลข วันศุกร์มื้อนั้นเลขลาวก็ออกเลยค่ะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นถือเลขสามตัวได้จังไดทั้ง ที่สองปีมานี่เพิ่นยังบ่เคยถือเลขเลยเพิ่นว่าค่ะ อ่าแม่ได้เบิ่งอ่าคงสิได้เห็นเลขลาวเนาะมันออกอิหยังก่อนล่ะฮึ หกสามสามกับสองหกบอก ค่ะแล้วก็มื้อที่แต่เรื่องจุดไหนก็เกือบแตกสามตัวค่ะ แต่ว่าหมู่บ้านก็เอามาฝากแล้วเนาะในในทวนเลขธูปราวของตาเรืองเนาะในเอียงก่อนละฮะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองสองเจ็ดเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปลืมขึ้นแต้มลดแต้มน้ำเนาะ
เลขสองตัว
เมื่อนั้นได้หาได้สองสองห้าออกหกสามสามมึงดู ขึ้นปะ
ให้สองตัวสองห้าออกสองหก
ค่ะ
สองหกขึ้นขึ้นหลักหน่วย
น้องเจบุญบอกสองสี่ก็ไปออกสองหก <laughs> น้องเจบุญบอกจี้จ๋องจ๋องมาสั่นเพิ่นว่ามึงดูเกือบมันสามตัวคือกันเนาะ
จ้ะ
เอา ก็เรื่องตะกรุดก็ยังมาหลายดอกค่ะ ของปูวัดป่ามื้อนี้ก็มีแค่ อ่าเหลืออยู่สิบสิบอันนี่แหละค่ะ ตอนอาจารย์ก็ เดี๋ยวสิเข้าไปถามอีกอยู่ว่ายังบ่เนาะค่ะ เอา บัดนี้เราก็มาเว้าเรื่องความฝันหนูก่อนบ่ เอาความฝันก่อนเนาะเราจังมา
จะเอาความฝันจะเอาความฝันกัน
จังมาอ่าเลขลับวงในสายแรกเนาะค่ะ
อ่ะ
มื้อเว้าเว้าเรื่องความฝันของใจบุญเนาะค่ะฝันตั้งแต่มื้อคืนต่องวดคือจัง เลขออกวันที่สิบเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
แมน
เออหนูหนูฝันคือวันที่สิบแปดซั่นดอกเนาะที่อ่า อ่าเซียนใดให้เลขเข้ามาฮึ สิมีเซียนโทรมาบอกอยู่ดอกว่าให้ซื้ออ่าแปดสองเออให้ซื้อสองอ๋อหนูจำได้แล้วเซียนสนั่นบ้านดุงที่เพิ่นให้เน้นสองแปดล่างเนาะ
จ้ะจ้ะ
แล้วก็มีเซียนอีกเซียนหนึ่งให้ให้มาคือกัน ให้เน้นแปดหาล่างเม็ดเดียวเนาะค่ะบัดนี้ใจบุญก็เลยเอามาเขียนใส่อ่า เขียนใส่สมุดจังซี่ล่ะค่ะแล้วก็เอาไปเสี่ยงใต้หัวบ่อนนอนเนาะค่ะ ฝันค่ะ ฝันเห็นลุงกับบุญพารวยนี่ค่ะว่า ไปซื้อทองมาเส้นบักใหญ่หนึ่งมีแต่ผู้ละเส้นบักใหญ่หนึ่งเพิ่นก็สิย้านคนบ่เห็นทองเพิ่นเนาะเพิ่นก็เอาข้อเสียมาครอบแบบว่าผู้ชายแล้วใส่เสียมีข้อปกกันไหม
จ้ะ
เอาออกมาไว้ข้างนอกย้านคนบ่เห็นค่ะ นั่นล่ะก็เลยว่าป๊าดคือสิย้านคนบ่ฮู้เนาะว่าพากันไปซื้อทองมาย้านบ่ฮู้หั้นแหล้วว่าซั่น เพิ่นว่าพากันลักไปซื้อทองผู้ละเส้นบัดนี้หนูก็เลยเว้าขึ้นว่าโอ๊ยซื้อก็ซื้อโลดของหนูก็มีกันสิมีทั้งกำไลแขนทั้งสร้อยคอก็เลยว่าจั่งซี้ภาษาหยังได้แต่สร้อยผู้ละอันซื่อๆว่าซั่นแต่ว่าในความฝันมีสามคนนึงนี่ค่ะวันนี้ส่วนกันส่วนกันสิอั่นขึ้นรถคือจั่งว่าเราสิไปวัดป่านี่ล่ะป่าเราฟ้าวไปอั่นหา เอฟ ซี เถาะ เอฟ ซี มาจากทางไกลหลายเพิ่นจะมารักษาว่าซั่นถ้าจำบ่ผิดหนูว่ามันขึ้นรถอ่าคันนี้ล่ะมันสิมีรถเก๋งสองคันถ้าจำบ่ผิดหนูว่ามันคันนี้คักๆเพราะว่ามันขึ้นหลายคนอยู่แต่ว่าตอนได้ทองน่ะมีสามคนเด้มีหนูมีลุงหรือมีบุญพารวยแต่พอขึ้นรถไปมีเบิดทั้งทีมงานเลยบัดนี้ค่ะนั่งกันเนาะรถคันนี้มันก็นั่งได้เจ็ดคนพู้นเนาะเต็มรถหมอกกอกอยู่
จ้ะ แม่นแม่นตัวใดล่ะเลขทะเบียนรถบาทที่นี่
ทะเบียนรถคันนั้น ทะเบียนรถคันนั้นบ่คันอิหยังบ่คองพารวยยางไปเบิ่งดูค่ะเอ้ยคือคันนี้คันข้างหลังคันนี้
คันนี้บ่
มันออกอยู่ดิล่ะวันหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่งสองบ่
งวดวันหนึ่งเกือบสามตัวแตกอยู่ดิล่ะ
อ๋อ บ่แม่นงวดนี้สิมาอีกบ่หนึ่งเก้าตัวเก่าอีก
สี่เก้าหนึ่งสองก็ออกหนึ่งเก้าอันเด็
เดี๋ยวเก้าสองยังบ่ออกเด้อเนาะกับหนึ่งสอง
สามตัวตรงมันออกห้าหนึ่งเก้าเนาะ
ค่ะ
แม่
แม่น
เลขนี่มัน
สี่เก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่งเนาะ
ค่ะสี่เก้าหนึ่งมื้อนั้นก็เสี่ยงนี่ล่ะค่ะถามว่าเสี่ยงตัวใดก็เสี่ยงสองแปดกับแปดห้าค่ะนี่เห็นบ่
เห็นค่ะเห็นค่ะเห็น
ค่ะเสี่ยงสองแปดกับแปดห้ากับฝันว่าได้เจ้าของในใส่ทองแล้วก็ฝันเห็นลุงแล้วก็กับบุญพารวยนี่ล่ะค่ะหาศูนย์มาจากไสแม่นบ่คือบ่มีไผถามหนูเนี่ยหนูเสี่ยงแค่สองตัวนี่นึง
มา
ห้าศูนย์มาจากไหน
มาแต่ไสมาแต่ไส
จังสั่น
เอา
ได้มา
ใจบุญ
หาศูนย์กับหนู
แต่ไสเลขห้าศูนย์
คอนหนูฝันจังสิหนูสิติกับหนูฝันได้ทองยามใดมันสิมักเป็นหาศูนย์หรือศูนย์ห้าเนี่ยค่ะ
อ๋อ
งวดนั้นหนูก็ฟันตัวเดียวเห็นบ่ซั่นเก้าห้าศูนย์มึงดูมันออกห้าหนึ่งเก้าเกือบแตกสามตัวมึงดูโอ้
เขียนกันเขียนตัวใหญ่
ยเนาะถ้าหนูก็ยังบอกอยู่ถ้าหนึ่งไม่มาจะเป็นศูนย์ทันทีถ้าศูนย์ไม่มาจะเป็นหนึ่งทันทีเป็นอีหลีค่ะเป็นหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าเว้าเรื่องเลขลับวงในเฮาก็เกือบเนาะไม่ไปอยู่ข้างหน้าสองงวดแล้วเด้
หาหนึ่งติ
อืมงวดนั้นหนูฟันหนึ่งเก้ามันก็ไปอยู่หนึ่งเก้าหกงวดนี้อันสายลับวงในฟันมาที่หากะห้าหนึ่งเก้าเบิ่งดูค่ะท่านผู้ชมเป็นตาเจ็บใจอีหลีเด้เอ้ยถือก็บ่ให้ถือแน่เด้เดี๋ยวนี้อ้าวบัดนี้ในความฝันของใจบุญก็มีจังซี่ค่ะยังบ่ฝันเพิ่มหยังอีกว่าว่าฝันแต่ว่าเมื่อคืนนี่มันมันมันเป็นจำอิหยังบ่ได้แต่ว่าเป็นศูนย์ศูนย์อยู่คิดว่ามื้อนี้น่ามีศูนย์แท้
สิมีศูนย์บ่
ค่ะ
เป็นศูนย์ศูนย์อยู่ติ
เป็นศูนย์ศูนย์งวดนี้วันนี้เรามาบอกเรื่องลับวงในสายแรกกันเลยนะคะมาแล้วสดๆร้อนๆเนาะค่ะแม่ว่าโอ้ย่านคันปล่อยตาแล้วก็ย่านถือกอบคือพับบ่ได้เนาะบัด นี่เลขลับวงในสายแรกมาแล้วค่ะงามบ่ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวแล้วก็รองอีกเม็ดเดียวนะคะ
โอ้เลขงามตัวเนาะใจบุญเนาะ
โอ้ย
เนาะมีตัวใดแนวลองอ่านให้ผู้ชมฟังแหน่
บน สามหกศูนย์
ชุดเดียวเลยบ่
ล่าง
ค่ะ
ห้าห้าล่องศูนย์สี่บ้านบ่หลายตัวเด้ล่ะเนาะ
ค่ะ โอ้เลขงวดนี้ติดศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
งามงามงาม
ลองลองลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเหมือนแรงมาฝันดีบ่แต่ว่าหนูก็สิเสี่ยงคือกัน
แมน
แต่ว่าผู้เอ่อผู้เจ้าของเลขเพิ่นว่ามันฝันดีเด้อค่ะ เออเพิ่นว่าลองอันหนูก็เลยว่าพ่อหนูขอเอามาเว้าสู่ฟังอั่นให้ให้ท่านผู้ชมตีเอาได้บ่จังซี้นะคะเพิ่นเสี่ยงเมื่อคืนน่ะเพิ่นส่งมาให้ใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่ค่ะเพิ่นโทรมาบอกว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้รองเท้า รองเท้าคู่หนึ่งคู่ใหญ่ที่สุดว่าซั่นมันหมายความว่าจั่งใด
ผู้ใหญ่ที่สุด
คู่ใหญ่ที่สุด
สิบ่ได้รางวัลใหญ่ที่สุด
เลขใหญ่ที่สุดบ่ <laughs> หรือว่าจั่งใด ได้มาคู่หนึ่ง
คู่ใหญ่คู่ใหญ่ที่สุดแมันบ่
รองเท้า ค่ะ
เบอร์ใหญ่สุดคือเบอร์หยังรองเท้าคน
สี่สิบ บ่
เบอร์สี่ศูนย์บ่
โอ้ยมันใหญ่สุด
เบอร์ใหญ่อยู่
ห้าสิบมีอยู่บ่เบอร์บ่นะ มีฮอดอยู่บ่
เบอร์ใหญ่สุดติ
กางเกงก็สิสี่สิบห้าบ่
ประมาณนั่นล่ะสี่สี่สี่สิบห้า
เบอร์ใหญ่ที่สุดคู่หนึ่งบัดนี้มีแม่เอ่อแม่คนหนึ่งโทรมาถามหนูมื้อเช้านี่ว่ามีไผฝันบ่หนูก็เลยเว้าเรื่องความฝันของคุณพ่อเลขลับวงในนี่ล่ะมันก็ว่าเกิบก็เก่าคือเก่าตัวหนูมันสิเก่าหยังว่าซั่น
เก้าแต่ว่าเบอร์ ใหญ่สูงสุดคืออีหยังเท่านั้นล่ะปกติคนนี่บ่แม่นว่าสิ
อ๋อ
ไปเอาเบอร์ใหญ่แบบสุดๆเด้
เนาะ
ปกติคน
ก็สิบ่สี่สิบ
ปกติคนก็สี่สิบค่ะใหญ่ที่สุดคือสี่สิบ
สี่สิบ สี่สิบสี่
น้อย
มีสี่นี่ล่ะอยู่ในหลักสี่
เนาะ น้อยน้อยที่ที่คนสิแบบ กายสี่สิบไปเนาะ
จ้ะอยู่ในหลักสี่นี่ล่ะ
ปกติก็สามแปดสามเจ็ดสามแปด
อันนั้นคือพิเศษ คนพิเศษ
เอออันนั้นคือความพิเศษเฮ้อสิมาย่ำใส่อันนี้บ่
ยังว่าเนาะ
สี่ศูนย์นี่บ่ ได้เกือบคู่หนึงอย่าลืมเด้องวดเมื่อกี้นี่อันนี้สายแรกอวยหัวเด้อค่ะให้หกหนึ่งออกเก้าหนึ่งเนาะออกหนึ่งเก้าอันนี้ก็อย่าลืมอวยนำแน่เด้อค่ะนี่
แม่น ให้ระวังเลขหกเนาะ
อันนี้หาหานี่คือสิบ่อวยไปหยังดอกตินี่
ไว้บ่ได้ที่หา
หากับสองก็อย่าลืมเด้อค่ะตัวเดียวกันเด้
เป็นได้อะ
แม่น
มันก็ตีได้สองแบบ
ค่ะ
หาสองตัวกับหาสองก็ได้
แม่นแล้วก็หากับสองก็เป็นเลขตัวเดียวกันเด้เบิ่งดีๆเด้อค่ะ
นะ
แม่น
เอานี่แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมสายแรกมาใหม่ๆสดๆค่ะกับเป้ามาบอกสู่ฟังเด้อค่ะ
ให้ระวังเลขหกตัวเดียวระวังจะเป็นเก้า
นี่ เนาะส่วนมากก็สิไม่ยังตันเนาะเราก็สิเป็นตรงๆเลยแต่ว่าจับตาเบิ่งให้ดีงวดนี้หลุดสองงวดแล้วนี่เพิ่นว่าปกติเลขเพิ่นบ่ค่อยหลุดฮอดสองงวดเด้ค่ะ
แม่นจ้ะ
หลุดงวดเดียวก็สิมาเรียงสามงวด
ว่างวดนี้แล้วสิฟัน แขนแคนนะ
เนาะย่านแม่นอยู่
รุดไปแล้วสองเด้
ค่ะ
อ่า
นี่ล่ะนี่ ก็แคปไว้เนาะค่ะในส่วนความฝันน่ะใจบุญฝันว่าจังใดก็สิฟ้าวมาเว้าต่อแล้วค่ะมื้อแลงก็สิฟ้าวต่อสายส่งหาคุณแม่เนาะค่ะว่าเลขลับวงในสายสองมาไปเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นจะให้เร็วค่ะขอแก้มือคืนงวดนี้ว่าซั่นเลาว่า
อืม โอเค
จ้ะแต่ว่าให้ไว้ก็ เอ่อลองเบิ่งก็ แล้วก็ย้านคนกอบว่าซั่นแล้วว่าแต่ก็คือว่านั่นล่ะมันก็บ่ได้ย้านคนบ่แม่นว่าเพิ่นจะกอบดอกค่ะเพราะว่าสายในแต่ละสายของเพิ่นมันก็มีมาคือกันเด้ค่ะแต่ว่ามันก็จะมาตรงกันกับของเฮาซื่อๆจังซี้เนาะค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเมื่อกี้นี่หลายเด้หลายสำนักได้ตรงกัน เดี๋ยวก็ว่ามีสามแปดแต่ก็แต่ละสายเนาะค่ะมันแตกต่างออกไปเนาะ
จ้ะ
สายนี้ก็ได้ตัวนี้สายนี้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ผู้ใดก็มีแต่เลขลับวงในสายในเนาะค่ะผู้ใดเคยถือน้ำสายของไผก็จับตาเบิ่งแต่น้ำสายของอ่า ที่แม่เคยติดตามแล้วเนาะค่ะบ่มีดอกว่าของผู้นี้เป็นของปลอมของผู้ใดเป็นของจริงจังซี่นะคะเฮาก็บ่รู้เนาะเพิ่นก็โทรมาแบ่งปันแนวทางเฮาก็อยากเอามาเว้าสู่แม่ๆพี่ๆฟังเนาะค่ะก็อยากให้ถือไปนำกันเนาะค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าเลขลับสายในก็ไปอยู่ข้างหน้าสองงวดแล้วคือกัน เนาะงวดนี้ให้แตกโป่งได้แม่เนาะ
จ้ะ
งวดนี้น่าจะ
ค่ะ
มาตรง
เนาะ ค่ะแต่การในส่วนเลขธูปก็สิจุดให้คือเก่าเด้อค่ะผู้ใดอยากได้ก็ เดี๋ยวส่งให้ในไลน์ให้คือเก่าค่ะ อ๋อ วันนี้ก็บ่มีหยังมีไผอยากถามหนูบ่นี่ถามหยังหนูบ่นี่
ใจบุญน่ะมักตัวใดแท้ๆบ่เลขใจบุญน่ะ
ตอนนี้บ่
ในในใจใจบุญน่ะมีตัวมักคักบ่
ก็มักห้าศูนย์คือเก่าค่ะมื้อนี้เจ้าเป็นหยังไดกับห้าศูนย์นี่เดี๋ยวก็ต้องรอรออีกก่อนค่ะว่าสิฝันดีบ่นี่ล่ะตอนนี้ลงทุนตัวใดแล้วก็มีสามหางนี่ค่ะ นี่ สามหางนี่
เพราะว่าห้าศูนย์นี่ก็เป็นเลขความฝันแม่นบ่อันฝันอะเห็นทองเนาะ
ตีออกจากได้
ตี
ฝันได้
ทอง
ออกจาก
ทอง
เนาะตีออกจากได้ทอง
ทองเนาะ
เลขสองแปดนี่มัน เลขอัน
เส้นสนันเพิ่นฟันก็เลยเอามาเสี่ยงเบิ่งซั่นติ
เซียน
อ๋อ
อ๋อจ้า
บัดนี้เลขแปดห้านี่ก็อีกเสี้ยนหนึ่งเพิ่
อ๋อจ้า
อ๋อค่ะ
นว่าเสี่ยงให้แหน่ผู้ฝันแม่นน่ะว่าซั่น
จ้า
ค่ะ
จ้ะ เสี่ยงให้แหน่เด้อผู้ฝันแม่นก็เลยเอามาเสี่ยงกับฝันว่าเจ้าของได้ทองค่ะ
อ๋อ จ้าจ้า
เอา บ่มีหยังถามแล้วเนาะ
จ้าก็จะ
จ้า
เอาตำ
รบกวนใจบุญสำนี้ละเนาะค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
ค่ะเอาก็ให้แม่แม่เอฟ ซี เนาะค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งฝันดีจังใดก็โทรมาบอกสู่กันฟังแหน่เด้อถ้ามีอิหยังคืบหน้าความคืบหน้าจังใดเดี๋ยวใจบุญจะฝากมาบอกสู่ฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ